โอเคครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผม PerKunGz นะครับก็วันนี้ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Ro-Ghoul นะผมก็วันนี้ผมก็จะมาขายรหัส Ro-Ghoul อีกแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นรหัสที่ผมได้มานะผมโอเคก็รหัสนี้เนี่ย คือเวลตันนะครับผมโอเค อันนี้ก็เวล 2,000 ตันเนาะ RC มี 700,000 เยนมี 109 ล้านนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับรหัสนี้คือ REP เยอะนะผมมี 28 ล้านนะผม แต่ว่าไม่มีคูณ 2 REP นะ แต่คืออันนี้ก็เป็น stack นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอาวุธนะผมว่าจะเป็น O นะโหเห็นมีคนถามผมมาเยอะมากเลยพี่ครับเมื่อไหร่แม่งจะมี O แม่งมีแต่กินคุยนะครับก็ตอนนี้ก็รหัสนี้นะผมมี O <laughs> ก็ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็รีบมาซื้อนะผมเพราะว่ามันจะมีคนมา แย่งซื้อเยอะมากอะ่ะคือแบบมีคนอยากได้ O เยอะมากนะผมอันนี้ก็เป็นรหัส O เนาะก็จะเป็นสีเขียวนะ ตามนี้เลยนะ สีมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่า REP เนี่ยคุ้มนะ ผมว่าคุ้มอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งกูลกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็ในส่วนของฝั่งกูลนะผมก็จะใช้เป็นเอโตะนะครับผม นี่เลยนะผมแล้วก็เป็นสีขาวดำด้วยนะครับน่าจะเป็นสีดำนะ เนี่ยสีขาวดำนะผมก็ อันนี้ก็เป็นเอโตะนะครับส่วน นี่ครับผมก็เวลตันเหมือนกันนะผมก็คือตันคู่เนาะ อันนี้ RC นี่มี 45 ล้านแล้วก็เยนมี 300 กว่าล้านนะครับ REP นี่มี 15 ล้านนะครับค่าโฟกัสก็ตามนี้เลยนะผมเวลตันผมบอกเลยโคตรคุ้มรหัสนี้ REP เยอะนะครับ เยอะมากนะครับโอเค แปลงร่างนี้ได้อยู่นะผมโอเค ก็สำหรับใครสนใจนะผมรหัสนี้ผมขายอยู่ที่ เท่าไหร่ดีวะ600แล้วกันนะผมเพราะว่ามันเป็นสีขาวดำดำกับขาวนั่นแหละ เห็นเขาบอกว่าสีนี้มันแรงนะผมก็เลยขอขายขึ้นราคาหน่อยแล้วกันนะผมโอเคก็ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืม ทักมาได้เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะโอเค ไป